Leg lunge โหยท่านี้นะครับเป็นอีกท่าหนึ่งที่เหนื่อยมากๆใช้พลังงานสูงมากๆเวลาจัดท่าเห็นไหมจัดท่าแบบนี้นะครับเชิดอกตัวตรงเอาขาข้างใดข้างหนึ่งไปไว้ด้านหลังแบบนี้เห็นไหมแล้วแทงเข่าหลังนะครับจุดโฟกัสของเราคือเข่าด้านหลังนะครับหัวเข่าด้านหลังแทงเข่าลงตรงๆแบบนี้นะครับเพราะถ้าเกิดว่าเราไปโฟกัสที่หัวเข่าด้านหน้าเนี่ยเข่าหน้ามันจะพุ่งมากเกินไปนะครับมันมีโอกาสบาดเจ็บได้นะครับแล้วลองดูนะจากในคลิปเนี่ยผมพยายามจะโฟกัสที่ก้นมากขึ้นโดยการที่เชิดอกตัวตรงพับตัวไปด้านหน้าเล็กน้อยนะครับทำให้ก้นเนี่ยทำงานมากยิ่งขึ้นนะไอ้ส่วนที่มันทำงานอยู่แล้วคือหน้าขาเนี่ยอันนี้ก็ปล่อยมันทำงานไปนะครับปล่อยมันเหนื่อยไปนะครับส่วนก้นเนี่ยก็จะได้ทำงานมากขึ้นสำหรับสาวๆนะอยากที่จะปั้นก้นอยากจะมีก้นมากขึ้นท่านี้ก็เป็นท่าหนึ่งที่ผมเลยคอมเมนต์เลยนะครับอยากให้ได้เล่นดูแล้วก็เล่นทีละข้างนะครับเล่นทีละข้างข้างที่ออกแรงคือข้างที่ก้าวมาด้านหน้านะครับข้างที่พยุงเนี่ยคือขาด้านหลังเห็นไหมแบบนี้นะครับเราก็จะสลับกันนะครับข้างละประมาณ สิบสองถึงสิบห้า ครั้งนะครับแล้วก็สลับกันเลยโดยที่ไม่พักนะครับเล่นซ้ายปุ๊บไปเล่นขวาต่อเลยแล้วก็พักประมาณสองนาทีนะครับแล้วก็มาเล่นต่อนะครับจังหวะลงหายใจเข้ายืนขึ้นหายใจออกนะครับแบบนี้เลยเชิดอกตัวตรงไว้หลังไม่งอครับ